อย่าลืมตัดออกนะ สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้อาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยสักนิดนึงวันนี้เป็นวันหยุดนะครับนะวันที่ถ่ายเป็นวันอาสาฬหบูชาวันพระใหญ่ของเรานั่นเองพรุ่งนี้เดี๋ยวส่งมอบคันนี้ก็เลยแวะมาตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้าซะหน่อยจะได้เอาไปคุยกับเพื่อนได้ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Mu X สามจุดศูนย์ Ultimate ขับเคลื่อนสองล้อนะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับสีขาวมุกแต่ถ้าเป็นสีเมทัลลิกก็ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับคันนี้ก็คือเป็นเซตเหมือนเดิมลูกค้าดูจากคันที่ไปหาไทยราชก็จะเป็นแต่งเป็นชุด ซี เอ็ม สาม แต่ว่าจะมีความพิเศษเพิ่มเติมเล็กน้อยทางด้านท้ายเดี๋ยวผมพาไปดู คันนี้เป็นชุดสเกิร์ตของ Carto ซี เอ็ม สาม นะครับราคาไม่ได้แพงมากนะครับสิบสามชิ้น ในเหมือนคลิปรีวิวก่อนๆ ถ้าเป็นแบบเดิมๆก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เดี๋ยวคันนี้มีเสริมพิเศษไป สำหรับสเกิร์ต Carto ซี เอ็ม สาม ราคามันจะไม่แรงมากนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสเกิร์ตหน้าใหญ่โตอะไรมากนะครับ ก็คือจะเน้นเสริมความหล่อเสริมความเท่ขึ้นไป คันนี้ไปทางอยุธยานะครับก็จัดแต่งเกาะตามทรงสไตล์ที่ไปส่งหทัยราษฎร์คันนั้นเลยก็คือเดี๋ยวมีหลังคาดำด้วย สำหรับคันนี้จะเน้นเป็นโทนแบบ ขาวตัดดำนะครับสำหรับเซตของ ซี เอ็ม สาม ก็ได้เป็น ตัวพวกดำด้านพวกซุ้มล้ออะไรพวกนี้มาในเซตหมดเลยนะครับเป็นดำด้านหมดเลย มี wrap หลังคาเพิ่มเติมเป็น wrap หลังคาดำเงานะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าขอเป็นหูกระจกเดิมก็เน้นเป็นแพนด้านะครับขาวดำด้านบน ซุ้มล้อเป็นดำด้าน <coughs> แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของพวก มือเปิด ไอตัวข้อมือเปิดกับเบ้ามือจับที่เป็นสีดำด้านรับเป็นเซตไปเลยกับตัวฝาถังน้ำมัน ครอบฝาถังที่เป็นตัวดำด้านก็รับเป็นเซตตัดกันไปสวยๆนะครับคันนี้ และเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังว่าความสวยมันเป็นยังไงนะครับแต่เดี๋ยวเราดูภายในเล็กน้อยกันก่อนคันนี้ก็มีเสริมในส่วนของตัวพรม หก ดี ตามสเต็ปก็คือให้มันดูสวยงามใช้งานไปเป็นสีช็อกโก้นะครับหรือสีน้ำตาลเข้ม <coughs> จัดแต่งเพิ่มเติมกันไปเน้นใช้งานนะครับเพราะว่าในส่วนของตัว Ultimate เนี่ย ระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมันครบครันอยู่แล้วมีจอมีกล้องถอยมีอะไรเพิ่มอยู่แล้ว เพิ่มเติมหน่อยก็จะมีติดตั้งในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับเป็นแบบ Wi-Fi ส่วนของตัวนี้ก็คือเราต่อตรง ภายในเลยบันทึกให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็คือจะช่วย save เรื่องความปลอดภัยด้วยนิดนึง สามารถเชื่อมต่อดูผ่านมือถือได้เลยดาวน์โหลดผ่านมือถือได้เลยต่อเป็นผ่าน Wi-Fi ทั้งหน้าทั้งหลัง เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันนะครับ ว่าด้านหลังมันจะเฟี้ยวแค่ไหนมีอะไรเพิ่มเติมที่เป็นพิเศษที่ผมบอก เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ในส่วนของตัวด้านท้ายรถนะครับ สำหรับชุด ซี เอ็ม สาม เดิมๆก็จะไม่มี สาม ชิ้นนี้ ตัวสปอยเลอร์คาดเอวมีไฟ แต่ว่าจะมีคาดเอวเป็นสีดำเงานะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นตัวชุดใหม่ของเขาเขาเรียกว่าอัปเกรดตัวคาดเอวเป็นแบบมีไฟสำหรับคาดเอวค่าย <coughs> Carto ที่เป็นมีไฟที่ทำมาใหม่ก็จะเป็นทั้งไฟหรี่ทั้งไฟเบรกเลยนะครับ แล้วก็เสริมมาด้วยตัวสปอยเลอร์ของตรงแบรนด์ Carto เพื่อให้มันยื่นออกมาอีกหน่อยเพื่อรับกับตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันรอยท้ายของ Carto อันนี้อีกหนึ่งเซต จัดให้ไปนะครับ มันก็จะเป็นขาวดำแดงตัดกันไปเลยทั้งเซต สวยๆ แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านท้ายของชุด ซี เอ็ม สาม ก็จะเป็นมาเป็นท่อคู่นะครับ การติดตั้งเหมือนเดิมสำหรับเวลาเราใส่สเกิร์ตเนี่ยในส่วนของตัวปลายท่อเราก็จะมีติด ในส่วนของตัว ปลายท่อที่เป็น <coughs> สแตนเลสเพื่อเอาไอเสียลงด้านท้ายนะครับ ลงด้านล่างเพื่อไม่ให้มาโดนตัวชุดสปอยเลอร์นะครับ ชุดสเกิร์ตด้านหลังของเรา ด้านท้ายก็ตามความเหมาะสมเลยครับ ครบๆแล้วแต่ตกลงกันพวกของแถมพวกอุปกรณ์ลูกค้าสั่งอะไรเพิ่มเติมก็จัดการเตรียมให้ในนี้ทั้งหมด สำหรับคันนี้ก็อย่างที่บอกไปทางอยุธยานะครับ เจอที่ไหนก็บีบแตรทักทายกันได้ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นลูกค้าเมโทรก็คือจะมี ตัวโลโก้ตัวนูนแบบนี้เป็นเมโทรก็คือออกที่อีซูซุเมโทรทั้ง สี่ สาขาบวกอีกหนึ่งสาขาออนไลน์นะครับสำหรับผมก็เป็นอิฐอีซูซุเมโทรอยู่ที่สาขาชัยพฤกษ์ตรงสะพานพระรามสี่ปากเกร็ดนะครับ สำหรับคันนี้เบื้องต้นย่อยๆ ถ้าชอบชุดแต่งแบบนี้อะไรแบบนี้ลองถามเซลล์แถวบ้านท่านดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ลองโทรถามอิฐก็ได้ เดี๋ยวช่วยประสานงานให้นะครับ ยังไงอิฐและทีมงานขอฝากติดตามช่องอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ แล้วก็ช่องทางการติดตามทาง Facebook ก็จะเป็นอิฐอีซูซุสามารถ search เข้ามาทักทายหากันได้เผื่อสอบถามข้อมูลการใช้งานหรือว่าสอบถามโปรโมชั่นก็ทักหากันได้ตลอดเลย เบอร์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อิฐรับสายเองทุกสายนะครับ วันนี้คันนี้จบเท่านี้ก่อน เดี๋ยวรอดูอีกคันหนึ่งเด็ดๆอีกหนึ่งคันครับ สวัสดีครับ